สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานการณ์ของ set นะครับยังคงบวกเล็กน้อยนะครับ วันนี้บวกไป ศูนย์จุดศูนย์เก้า จุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดหก จุดนะครับ บวก sideway ในวงแคบนะครับ อาร์ เอ็ม เอ ไอ บวกไป สามจุดสองสอง จุดอยู่ที่ สามร้อยหกสิบสองจุดหนึ่งเก้า จุดนะครับสัญญาณ แคบๆเช่นเดียวกันนะครับ ราคาต่างๆก็ดูเหมือนว่าเป็นสีเขียวนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปเก็งกำไรจาก Most Active Volume นะครับ ไปดู Most Active Volume กันนะครับ แต่ว่านะครับ อย่างเคยก็คือว่าเราจะต้องอ้างอิงจาก NVDR นะครับว่า NVDR ของวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็คือ มี volume เข้าตัวไหนมากที่สุดนะครับ ก็เป็น BANPU นะครับ เป็น BANPU แล้วก็ ที พี ไอ พี แอล นะครับ ไอ ที ดี แล้วก็ เค ที บี แล้วก็กันกุลนะครับก็เราก็ดูดูเอาไว้นะครับแล้วเดี๋ยวไป ไปดูจังหวะเปรียบเทียบในหมวด Most Active Volume นะครับ ซึ่ง Most Active Volume ก็ คล้ายๆกันนะครับ ก็มาดูว่าตัวแรกนั้นก็คือตัว BANPU ซึ่ง ตอนนี้ราคาย่อลงมานะครับหลังจากที่เขาพุ่งขึ้นไปนะครับ แต่ว่าราคายังคงไซด์เวย์ขึ้นไปนะครับราคายังคงจะต้องบวกไปต่อนะครับ เช้านี้นะครับ ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ลบลงไป ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ สตางค์นะครับอยู่ที่ เจ็ดจุดสามศูนย์ บาทนะครับ ไปดูนะครับว่า สามเดือนที่ผ่านมาบวกไป สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาบวกไป สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมายังคงบวกอยู่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าสาม เท่านะครับ มีอยู่ที่ ห้าจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ศูนย์จุดสองห้า สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็มี ดี พี เอส ที่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ไปดูกราฟเขานะครับ กราฟดูเหมือนว่ากำลังไซด์เวย์ขึ้นไป แล้วก็ ตอนนี้ราคาดูเหมือนขึ้นไปถึงจุดสูงสุดที่พอจะต้องย่อตัวลงมานะครับ ราคาของเขานะครับจะต้อง ขึ้นไปแล้วก็จะย่อตัวไซด์เวย์นะครับออกด้านข้างนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อฉุดรั้ง linear regression ให้ side wave ขึ้นไปนั่นเองนะครับ ยังคงเป็นจังหวะที่ทำกำไรนะครับ ตัวนี้ก็ เราต้องตั้ง cut loss เอาไว้ถ้าเกิดท่านยังไม่อยากที่จะ ยังไม่อยากพลาดท่านะครับติดดอยนะครับก็ต้องตั้ง cut loss เอาไว้แต่ว่า ถ้าเรามั่นใจว่าราคามันยังคงจะต้องวิ่งขึ้นไปนะครับ เราก็ต้องคอยดู indicator ต่างๆไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ นะครับ โอ บี วี นะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วตอนนี้ราคามันเริ่มจะร่วงลงมานะครับถ้าเกิดเราเล่นเป็นจังหวะ เล่นเป็นจังหวะไปเป็นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านซื้อมาตั้งแต่ราคาที่สี่บาทกว่าๆท่านก็อดทนถือยาวได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่าน เพิ่งมาซื้อเอาแถวๆเจ็ด หกบาทกว่าๆท่านก็ต้องลองพิจารณาดูนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อ ดูจังหวะของเขาแล้วเขามีโอกาสที่จะย่อลงมาที่เส้นสองร้อยวันอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เด้งกลับขึ้นไปนะครับเพราะนั้น ตัวนี้ท่านก็ต้องวางแผนด้วยตัวท่านเองนะครับว่าจะ รอให้มันลงมาที่เส้นสองร้อยวันแล้วก็ช้อนซื้อนะครับ หรือท่านจะต้องรอต่อไปแล้วก็รอจังหวะเข้ามาเพื่อ ช้อนซื้อถัวเฉลี่ยนะครับเพิ่มทุนเข้าไปนะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่ท่านนักลงทุนจะพิจารณาดูแต่ว่า BANPU ยังคงมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ โดยถ้าเราดูนะครับ time frame weekly นะครับว่าเขามีโอกาสที่จะไปที่ราคาเท่าไหร่นะครับ ดูจากแนวโน้มนะครับใกล้เส้นสองร้อยวันก็คือที่ราคา เก้า บาทนะครับหรือจะไปที่สิบ บาทนะครับ มีโอกาสที่จะไปที่เก้าบาทหรือสิบ บาทนะครับ ใน time frame week นะครับ ก็ถือว่าราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ก็ยังคงว่า เก็งกำไรได้ต่อไปนะครับยังคงบอกว่าเก็งกำไรได้ต่อไป แล้วมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ ยืนเหนือเส้นสองร้อยวันนะครับ ถ้าเกิดท่าน ใจร้อนหรือไม่เชื่อถือเขานะครับเราก็ต้องอมองอ่านเกมล่วงหน้าว่าจะรอมาซื้อที่เส้นสองร้อยวันนะครับเป็นเส้นความต้านทานสูงเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เราก็อยู่ที่ท่านนักทุนจะวางแผน ด้วยความระมัดระวังนะครับ ถัดมานะครับ อี เอ นะครับ อี เอ วันนี้บวกขึ้นไป ศูนย์จุดสองห้า สตางค์นะครับอยู่ที่ เก้าจุดสองศูนย์ บาทนะครับ อี เอ ราคาบวกขึ้นมา เก้า บาทแล้วนะครับ เนื่องจากว่าสามเดือนที่ผ่านมาเขาก็ลบไป สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาลบไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ที่ เจ็ดจุดสองเก้า เท่า มี ยิว ที่ สามจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดสามเก้า สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะของกราฟก็จะเห็นว่าราคาค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็ดูเหมือนนะครับ กำลังเลือกข้างเป็นขาขึ้นนะครับ บีบขึ้นไปนะครับ แต่ว่า volume ยังไม่เข้านะครับ volume ยังคง sideway อ่อนๆนะครับ มี volume หนึ่งร้อยยี่สิบ สามจุดหกแปด million นะครับ หกสิบสาม million นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ด้านข้างนะครับ แต่ว่า อาร์ เอส ไอ นั้นก็ยังคง sideway ขึ้นไปอยู่ที่ หกสิบเอ็ด นะครับ โอ บี วี ก็ยังคง sideway ถึง sideway up ขึ้นไป ราคายังคงค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ถือว่าเข้าเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับสำหรับ EA นะครับ ยังคงมีอนาคตนะครับสำหรับ EA นะครับ ถัดมานะครับ ก็ TTB นะครับ วันนี้บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์สาม สตางค์นะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าหก บาทนะครับ เดิมทีสูงสุดของ TTB ก็อยู่ที่ ศูนย์ อ่าอยู่ที่ สองจุดศูนย์สอง สตางค์นะครับ เพราะนั้นราคายังคงจะต้อง sideway ออกด้านข้างนะครับ เห็นได้จาก สาม เดือนที่ผ่านมาเขาบวกไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาบวกไป ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาลบไป ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ที่ เก้าจุดสองหนึ่ง เท่านะครับ มี yield ที่ ห้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง มี ดี พี เอส ที่ ศูนย์จุดศูนย์หก สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ไปดูจังหวะแท่งเทียนของเขาก็คือราคาขึ้นไป ย่อกลับลงมานะครับ ราคาก็จะเป็นประมาณวิ่งขึ้นไปถึงจุดสูงสุด แล้วก็ต้องย่อลงมาก่อนที่จะดีดกลับขึ้นไป แล้วก็จะคือยก low ทำ new high ไปเรื่อยนะครับ ยก low ทำ new high ไปเรื่อยนะครับ อาอาจจะมานะครับ อาจจะมีการย่อตัวลงมาที่เส้นสองร้อยวันในสักวันหนึ่ง แต่ว่าดูโอกาสแล้วนะครับ ราคาก็ตอนนี้เขาเลือกข้างเป็นฝั่งขาขึ้นนะครับ ราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปที่ด้านบนนะครับ ก็จะไปที่ สอง บาทนั่นเองนะครับ เพราะว่าอะไรครับ จาก indicator นะครับ indicator volume เข้าเล็กน้อยนะครับที่ เก้าสิบจุดสองห้า million นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ถึง sideway ทางด้านข้างนะครับ อาร์ เอส ไอ sideway ถึง sideway ขึ้นไป โอ วี เช่นเดียวกัน sideway ทางด้านข้างนะครับ ยังคงยืนยันขายังคงเป็นขาลงจาก parabolic SAR นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับยังคงยังคงมีโอกาสที่จะขึ้นแล้วก็ย่อต่อนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องมีการตั้ง cut loss เอาไว้นะครับ ถ้าราคาย่อลงมาต่ำกว่าที่ตั้ง cut loss ไว้ก็เราก็ต้องออกก่อนนะครับ ต้องออกก่อนแล้วก็รอให้ราคาย่อลงมาที่เส้นสองร้อยวันนะครับ ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า สบาทนะครับ แล้วก็ค่อยเข้าแล้วก็อดทนถือต่อไปให้ราคาไหลกลับขึ้นไปนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ก็ต้องอาศัยความอุตสาหะนะครับ ก็ใจเย็นนะครับสำหรับ TTB ยังไง ตัวนี้ก็ยังมี volume เข้ามาอย่างมากนะครับ เป็นตัวที่มี volume เข้ามาเป็นอันดับ หนึ่ง สอง สาม ตลอดเวลาอยู่แล้วสำหรับ TTB นะครับ ก็ฝากท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ เก็งกำไรต่อไปได้นะครับ มาที่ตัวที่ สี่ นะครับ เอส จี ซี นะครับ อ่า เอส จี ซี นะครับ เอส จี ซี Capital นะครับ เช้านี้ก็ลบไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์นะครับไอ้สี่สตางค์นะครับ ราคาที่ หนึ่งจุดห้าหก บาทนะครับ เนื่องจากว่า สาม เดือนที่ผ่านมาลบไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าบวกขึ้นมานะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาลบไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เท่านะครับ มี yield ไม่มี yield นะครับ อี ดี พี เอส ก็ไม่มี แต่ว่ามี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะแท่งเทียนของ เอส จี เอส จี ซี ก่อนนะครับ จังหวะของเขาก็กำลังย่อแล้วก็เด้งขึ้นไปนะครับ เห็นได้จากนะครับมี volume เข้ามานะครับ volume เข้ามาที่ แปดสิบเก้าจุดสองห้า million นะครับ ราคานะครับก็คือว่า เขาขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับ จังหวะถัดมาก็ต้องย่อตัวลงมาชนเส้นสองร้อยวันก่อนที่จะ sideway ขึ้นไป แต่ตอนนี้ก็คือเป็นจังหวะที่ ย่อลงมาแล้วก็มี volume ทะลักกลับขึ้นไปนั่นเองนะครับ เห็นได้จากนะครับ indicator นะครับแล้ว เอ็ม เอ ซี ดี sideway ขึ้นไปนะครับ อาร์ เอส ไอ sideway down ลงมา โอ วี วี ก็ sideway down ลงมา เพราะฉะนั้นแน่นอนตัวนี้ถ้าเราจะรอซื้อหรือรอทำทำกำไรอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสี่สาม บาทก็ได้นะครับ เพราะนั้นก็อยู่ที่ท่านนักลงทุน กล้าพอหรือเปล่านะครับ กล้าที่จะรอให้ราคาลงมาที่เส้นสองร้อยวันคือ หนึ่งจุดสี่สาม บาท แล้วก็ช้อนซื้อราคาก็ดีดกลับขึ้นไปนั่นเองนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ถัดมานะครับตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้ก็คือนุสานะครับ นุสานะครับวันนี้ก็ราคาไม่บวกไม่ลบนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสอง บาทนั่นเองนะครับสามเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาบวกไป สามจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาไม่บวกไม่ลบนะครับ พี อี ไม่มี yield ไม่มี ดี พี เอส ไม่เห็นแต่ว่ามี อี พี เอส ติดลบอยู่ ศูนย์จุดศูนย์สาม สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ไปดูจังหวะของการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับราคาก็กำลังจะพุ่งผ่านเส้นสองร้อยวันนะครับแต่ว่า ลักษณะของเขาก็คือขึ้นสูงสุดต่ำสุดขึ้นสูงสุดเราชนเส้นสองร้อยวันก็ย่อลงมาก่อนที่จะพุ่งกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวนี้มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปเป็นจังหวะสูงสุดนะครับ ก็หารอจังหวะให้พุ่งขึ้นไปที่เส้นสองร้อยวันที่ราคา ศูนย์จุดสามหก สตางค์นะครับ ราคามี volume เข้ามานะครับ มี volume เข้ามา เจ็ดสิบสองจุดห้าหก million นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ถึง sideway up อาร์ เอส ไอ sideway ด้านข้าง โอ วี sideway ด้านข้าง ยืนยันขาขึ้นด้วย parabolic SAR นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ยังมีโอกาสที่ทำกำไรต่อไปนะครับ ก็เก็งกำไรต่อไปสำหรับนุสานะครับท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็นำมาให้ท่านได้ลองพิจารณาดูทั้งหมดพร้อมกับ ดู NVDR แล้วก็ ดู Most Active Volume ออกมานะครับ ก็ วางแผนในการ จัดการในการเก็งกำไรนะครับหวังว่าเป็นอย่างยิ่งว่าท่านนักลงทุนจะเข้าใจแล้วก็ดูแนวโน้มเป็นแล้วก็ จัดการ วางแผนกลยุทธ์ด้วยตัวของท่านเองนะครับ ยังไงเสียก็ต้องเชื่อใจตัวเองนะครับว่าท่านสามารถมองออกและมองทะลุออกได้นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะทำกำไรให้กับตัวท่านเองอย่างมโหฬารนะครับขอให้ทุกท่านนั้น เชื่อใจตัวเองนะครับแล้วก็กดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่สมัครสมาชิกเข้ามา ด้วยราคา สามสิบห้า บาทต่อเดือนนะครับตกวันละ หนึ่ง บาทกว่าๆนะครับก็ฝากท่านนักลงทุนสมัครสมาชิกเข้ามานะครับขออภัยในอาทิตย์ที่ผ่านมาไม่ไม่ได้มีคลิปพิเศษเฉพาะท่านสมาชิกนะครับต้องขออภัยอย่างยิ่งเนื่องจากว่าสุขภาพนั้น ไม่ไม่ดีนั่นเองนะครับต้องขอกราบประทานอภัยอย่างสูงนะครับไว้ ถ้า ยังไงซะถ้ามีสุขภาพที่ดีคือ คือมันมัน มันถ้าเวลาเจ็บคอนี่ ถ้าพูดไปแล้วมันลำบากนะครับ พูดไปแล้วมันจะต้องมีกระตุกกระตักอะไรพวกนี้ก็ก็เลยไม่อยากจะอัดมาให้เสียเสียเสียโอกาสกับท่านนักลงทุนให้ อยากอยากจะทำสิ่งดีๆให้กับท่านนักลงทุนได้รับทราบรับฟังกันนะครับยังไงก็ฝากท่านนักลงทุนไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปเด็ดๆถัดไปสวัสดีครับ
Give it to me like.